สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว ID 3 ดาวน้ำเงินนะครับ ชนะแสนกว่านะครับ แพ้ 80,000 นะครับ คิวเดส 1.8 mission 15,000 นะครับ headshot แสนกว่านิดๆแล้วก็ assist ประมาณ 20,000 นะครับ EXP อยู่ที่ 41 ล้านนะครับ 3 แสน อีก 3 แสนอีก 3 ล้านก็จะ 3 ดาวแดงแล้ว ไปดูปืนดูของตัวละครกันดีกว่า ของเหลือไม่เยอะนะครับ ของเหลือประมาณ 4 วัน น่าจะเหลือ 4 วัน เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนว่ามีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ ของเหลือ 4 วันนะครับ ปืนตัวละคร นับแล้วประมาณ100กว่ากระบอกครับ 110 กว่ากระบอก ปืนยศครบนะครับ ไม่เคยโดนแบนนะครับตัวนี้ มีเยอะพอสมควร ปืนประจำโปร ปืนโปรครบนะครับ โปร M4 โปรสไน โปร AK สไนเงิน M4 มีอย่างละ4กระบอกครับ ครบครับ AK เงินก็มีนะครับ AK เงินก็มี ปืน UC ก็มี มีสไนด้วยนะครับ สไน World Championship ครับ ปืนเยอะพอสมควร Rose AK นะครับ Rose PSG ครับ สไน เรียกว่าสไนเนี่ย สไนขาว รถ M4 ก็มีนะครับ ทีเด็ดนะครับ มีรอยนัดทองนะครับ ถาวรนะครับ รอยนัดสีทองถาวรนะครับ มี AK 7 ปี คาโม P90 นะครับ มี AK 5000 ด้วยนะครับ AK 5000 Special FRF2 นะครับ ไม่มีขายนะครับ ปืนนี้ First PSG นะครับ คาโม M4 รอยนัดสีแดง ฮอลลีวูด ฮาโลวีน แชมเปี้ยน M4 นะครับ ปืนกีตาร์ถาวรนะครับ แชมเปี้ยน PSG เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มี AK X มัดนะครับ X มัด AK X มัด M4 Mode AK ประจำยศนะครับ 2 ดาว ยศ 1 ดาว M4 ประจำยศนะครับ มีสไนม้าด้วย สไนแดงก็มี M4 ชมพูครับ มี2กระบอก สไนปืนฉีดน้ำก็มีนะครับ Snake PSG นะครับ หนุมาน PSG ฟาร์มาสีแดงนะครับ M4 สีน้ำเงิน อาร์คก็มีครับ อาร์คประจำยศ นี่ครับ M4 เงิน สไนเงิน เทพ M4 ก็มีนะครับ ฟีนิกซ์ M4 ก็มี M4 ม้าก็มีนะครับ AK ประจำยศ M4 ประจำยศ สุดท้ายก็สไนเงินนะครับ พกครบนะครับ 1 2 3 4 พกประจำยศมี2กระบอกนะครับ ID ไม่เคยโดนแบนนะครับ ID นี้ประมาณ 4 ปีได้ ระเบิดมีประมาณ 5 ชุดนะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ มีคูณ2 1วัน มีเซตเสือ 30 วัน 1 แพ็ค เซตมังกร 7 วัน 1 แพ็ค 30 วัน 2 แพ็คนะครับ มีเซตงู 7 วัน 5 แพ็ค เซตงู 30 วัน 1 แพ็ค เซต อวกาศ 2 แพ็ค 7 วันนะครับ สนใจ ID นี้ก็ ติดตามที่ผมได้นะครับ SP มีอยู่ 150,000 นะครับ ID นี้เป็นเลขบัตรสุ่มนะครับ เลขบัตรสุ่มนะครับ ราคาก็ไม่หนักมาก พอสมควรนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เพิ่งหัดรีวิวนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ